สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี สู่ขู่สุคนนะคะ อันเมื่อนี้คุณย่า PaPlearn สิพามา ต้มก๋วยจั๊บสูตรโบราณนะคะ ก็มีอะไรมากเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมีนี่ค่ะ สามเกลอนะคะตำไว้แล้วเนาะ พริกไทยกระเทียมรากผักชี อันนี้ก็ผง ผงพะโล้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ เราไว้ใส่ตอนเราต้มเส้นนะคะจะทำให้เส้นเรานุ่ม เราก็จะใช้ไข่ ไข่เป็ดสามฟอง นะคะ วันนี้เราจะมาต้มก๋วยจั๊บ อ่าเครื่องในเครื่องในหมู อ่าเราก็จะเริ่มต้นต้ม ต้มเส้นก๋วยจั๊บก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลย น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เราก็ต้มเลยนะคะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ คนค่ะคน เห็นไหมคะมันเริ่มกอดเป็นตัวแล้ว แล้วก็สิต้มประมาณ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะเนาะ แป้งข้าวเจ้าจะทำให้เส้นของเรานุ่ม เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บนึง เดือดแล้วเราก็ยกออกมาค่ะ ต่อไปเราก็จะมา ผัด สามเกลอเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันลงไป เราก็ใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะผัดสามเกลอให้หอมเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็สิใส่ เครื่องในหมูลงไปแล้วค่ะ แต่นี่ ปอดเนาะค่ะเนาะ มีไส้ อ่าไส้ตันไส้อ่อน <coughs> เราล้างไว้แล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ผัดมาจน เครื่องเข้ากันแล้วนะคะ เข้ากับสิสิเติมน้ำเนาะค่ะเนาะบัดนี้ ผัดมาได้ที่หอมแล้วค่ะเข้ากับเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะรอเขาเดือดเนาะ เดือดแล้วเราคอยมาปรุงเครื่องเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ โอเค ปิดฝาไว้จักน้อยหนึ่ง ถ้ามีฟองเราก็จะช้อนฟองนะคะ ช้อนตักฟองออก ใครมีเต้าหู้ก็ใส่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะ หรือซีอิ๊วหวานนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะใครชอบดำใครไม่ชอบดำก็ตาม ตามที่เราเลยค่ะตามเราชอบเลยเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยเนาะ กะกะเอาละค่ะแล้วแต่ปริมาณของ อ่าว่ามันหน่อยมันหลายเนาะค่ะเนาะ เอาก็กะเอาเลยค่ะ อันจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องพะโล้นะคะใส่ลงไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ใส่ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยผงนัวใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยรสดีจักหน่อยหนึ่ง รสดีจักหน่อยหนึ่งค่ะ ชิมก่อนนะคะ อืม รสชาติได้แล้วนะคะแต่ เติมเกลืออีกนิดนึง เติมไอโอดีนอีกนิดนึงเนาะ รสชาติอ่าหวานเหวินอะไรได้แล้วเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมผักชี <coughs> อ่าตอนนี้รอตักเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆปิดแก๊สก่อนเนาะ อ่าเสร็จแล้วนะคะก๋วยจั๊บบัดนี้ เราก็จะ ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ จัดจานเสิร์ฟนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ก็ใส่เอ่อ กระเทียมเจียวนะคะเนาะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะก๋วยจั๊บของเรา นี่ค่ะ น่าทานไหมเนาะ กระเทียมเราก็เจียวเองนะคะเราก็ น่าทานไหมคะ เนาะ ก็มีหมูสับด้วยนะคะเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บเราก็เสร็จสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณย่า PaPlearn น้ำเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณย่าน้ำเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็สวัสดีค่ะสุขสุขคน สวัสดีจ้า